สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Soundless นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูยางเดิมลูกค้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับนี่นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่านวมมันจะแบนลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของจากทางร้านเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับภาพก็จะเป็นยางจากทางร้านเราเลยนะครับนี่นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่านวมมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับรูนี้นะครับจะช่วยระบายลมนะครับทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นครับ จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่าเราสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเทียบของจากทางร้านเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นยางจากทางร้านเราเลยนะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าไม่สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับ เราจึงรับประกันได้ครับว่ายางเรานะครับ สามารถกันลมกันเสียงกันกลิ่นได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทางซาวเลตเราได้เลยนะครับ